สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และ FC บอสโจ และผมขอขอบคุณ FC ส.โรจน์อุบล ที่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผม สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือซุปเปอร์สตาร์น้อยของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นับตั้งแต่น้องได้กลับมาจากประเทศญี่ปุ่น น้องก็ได้มาพักผ่อนอยู่ที่บ้านหนองคู อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ กิจกรรมของน้องที่ได้มาพักผ่อนช่วงมีเวลาว่าง น้องก็ได้เดินดูสถานที่ก่อสร้างบ้านที่สร้างใหม่ และดูลูกสุนัขของที่อยู่ในบ้าน และน้องก็ได้เดินไปให้กำลังใจและเอาของฝากไปให้แม่หน่อย ที่กำลังออกกำลังกายในตอนเย็นๆ และน้องก็ได้มีความคิดที่จะช่วยเหลือน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงราย เพราะน้องมีใจบุญใจกุศล เช่นน้องก็ได้สร้างบ้านให้คนยากไร้ และน้องก็ได้มอบทุนการศึกษาให้กับคนพิการ และในวันที่ 1 พฤศจิกา 67 ทางแม่หน่อยพ่อเอกและน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ตั้งกองกฐินอยู่ที่บ้านหนองคู อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ พ่อเอกแม่หน่อยก็ได้จ้างวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่วยที่ 1 มาแสดงที่บ้านหนองคู อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ 1 พฤศจิกา 67 ถ้า FC ท่านไหนว่างหรืออยู่ใกล้ ก็ขอเชิญมาร่วมทำบุญกฐินร่วมกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่บ้านหนองคู อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ และขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ส.โรจน์อุบลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ